สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกทีหนึ่งกับวันทำงานวันนี้ วันทำงานวันแรกของอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมมาเก็บพริกใหญ่ นี่พริกแอปเปิลนะครับทำงานวันนี้อากาศมันร้อนนะครับ อาจจะทำงานได้แป๊บหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะทำงานได้แค่แปดชั่วโมง เขาก็จะให้กลับบ้านนะครับ ว่าวันนี้อากาศมันร้อนทำงานไป ตอนนี้ตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆ ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ มันจะร้อนประมาณสักตอนบ่ายๆถึงเที่ยงอ่ะ อากาศมันจะร้อน ก็ทำงานนี่แหละครับ วัน วันแรกของการทำงานก็ ในของแต่ละอาทิตย์ก็มาทำนี่แหละครับ เก็บ เก็บพริกกัน มาเก็บพริกกัน จะเป็นแบบนี้ทุกวันตอนเช้านะครับ ของที่ที่สวนที่ผมทำตอนเช้ามาก็จะมาเก็บผลผลิตก่อน เก็บผลผลิตก็จะมีเก็บแตงแล้วก็เก็บพริกใหญ่เนี่ยครับ เก็บพริกเนี่ย ก็เป็นตอนเช้า พอ พอถึงตอน ตอนที่เราเก็บพริกเสร็จอะเราก็จะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น อาจจะมีพันยอดพริกมั่ง หรือว่าแต่งต้นแตงมั่ง พันยอดแตงมั่งนะ มันก็จะหมุนเวียนกันอย่างนี้แหละครับทำงานที่นี่ มันไม่มีอะไรตายตัว บางสวนก็ทำงานแบบว่ามันเป็นขั้นตอนมันเป็นสเต็ปของมันว่าวันนี้ต้องทำอะไร ถึงวันนี้ต้องทำอะไร ของผมก็สเต็ปอย่างเงี้ย วันจันทร์เก็บแตง เก็บพริก นี่แหละครับ วันอังคารก็เก็บแตงเก็บพริกเหมือนกัน แต่เป็นพริกลูกเล็ก วันอังคาร พอถึงวันพุธก็เก็บแตงอย่างเดียว แล้วก็มาทำงานอย่างอื่นนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนก็จะได้ชั่วโมงงานเยอะหน่อย ประมาณสักสิบชั่วโมง หน้าหนาวก็จะลดลงตามลำดับ เพราะว่าหน้าหนาวอากาศมันจะหนาวแล้วก็จะมืดเร็ว เดี๋ยวทำงานไปพร้อมกัน ฟังเพลงสบายๆ อากาศเย็นๆตอนเช้า พอสายๆมาก็จะเริ่มร้อนแล้ว อันนี้เป็นลูกไม่ได้ไซส์ก็เป็น number two ไป ฮะ เพลงคุณนายเปิดไว้เลย ครับ ผมไม่ได้ลำโพงมา ซุปบอกว่าฟังเพลงไม่ไม่เข้าใจเพลงแบบเนี้ย <laughs> อยากฟังแบบไหนล่ะซุป
คนและแซม
ยกเว้นแบบเนี้ย <laughs>
คนและแซมไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอา ลูกทุ่งสตริงได้หมด ฟังเพลงสบายสบาย
มันก็สติงก็ฟังไม่รู้เรื่อง
กับอากาศเย็นสบายตอนเช้า สายๆมา ร้อนร้อน <laughs> โอ้วันนี้เท่าไหร่สามสิบหกกันนะคุณนาย
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ด
เจ็ดตอนบ่ายสองตาย
สามเจ็ดบ่ายสอง เขาจะให้กลับเร็วไหมวันนี้
แซมเถอะมันตกใจปะล่ะแจ้งเลย
อากาศร้อน ทำงานไปบ่นไป แม่ใหญ่เอาพริกเขียวเยอะไหม
เยอะ
เอากี่ลังนะ
ก็ดี
เต็มบัตเก็ตแล้ว
เก็บเยอะ
ฮะ
แน่ๆยั่วต้องเก็บเยอะ
นี่แหละครับ ทำงานก็คุยกันไป ให้ลืมเวลา ลืมอากาศร้อน ไม่ได้มาเก็บพริกใหญ่นานแล้วผม เขาจะให้หมุนกันมา ครั้งละห้าคนมาเก็บพริก ก็รออีกชุดหนึ่งที่เก็บแตงเสร็จเขาก็จะมาช่วย เพราะแตงมันเก็บทุกวัน พริกใหญ่เนี่ย พริกใหญ่พริกเล็กเนี่ย เขาจะเก็บอาทิตย์หนึ่งสองวัน แต่แตงเนี่ยมันจะเก็บทุกวัน ต้องใช้คนเยอะหน่อย พอเขาเก็บแตงเสร็จเขาก็จะมาช่วยเก็บพริกนี่แหละครับ มันมีเฮาส์อยู่สองสองส่วน <laughs> เริ่มจะเป็นบ้าแล้ว คุยคนเดียวก็เป็นนะทุกวันนี้ ซุปไม่คุยด้วยเว้ยซุป เก็บพริกอย่างเงี้ย เวลาต้นมันสูงๆอะจะมีรถขึ้นรถเหมือนที่ผมขึ้นนี่แหละครับ มีรถขึ้น ขึ้นรถนั่งเก็บ เพราะมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ใช้รถเก็บ มีถังรอง ที่ผมเคยทำคลิปให้ดู ครั้งแรกๆก็ยังใช้รถเข็นอยู่ ใช้รถเข็นเดินเก็บ เพราะว่ามันยัง ต้นพริกมันยังต่ำอยู่ ก็เลยต้องใช้รถ รถเข็น ตอนพริกสูงๆก็ใช้อันนี้แหละครับ เก็บ ใช้รถไฟฟ้า เก็บ หนึ่งแถว แถวยาว สองฝั่ง ได้เกือบเต็มถังเขียวใหญ่เลย เดี๋ยวออกไปเทก่อน
เต๋จะยกพริกให้หม่ำไม่ไหวเด็ เสียอ้วนไปแหละ
อันนี้พริกแยกออกมาเป็นพริกไม่สวยนะครับ แยกขายต่างหาก ไม่ได้ส่งขายตามห้าง ก็แยกออกมา แพ็คขายในช็อปตัวเอง ลากมาเก็บนะครับ อันนี้ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นพริกเล็ก พริกมินินะครับ เขาเรียกพริกมินิกัน มินิ เอาเก็บ ก็ลากไปเก็บ เนี่ยก็ลากบัสเก็ตกลับมา อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีคนเข้ามาเยอะว่า เห็นแต่ทำคลิปไปเที่ยวกัน ยังไม่เห็นทำคลิปเกี่ยวกับการมาทำงานเลย เลยผมก็ทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะครับ วันอาทิตย์เป็นวันหยุดก็พากันไปเที่ยว ก็มีแต่พี่น้อง ญาติพี่น้องกัน ก็พากันไปเที่ยว ทำกับข้าวกินกัน นี่แหละครับ วันทำงานก็จะอยู่แบบนี้แหละครับ มาทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทำงานกัน พอวันหยุดก็พักผ่อน ไปหาพักผ่อนกัน กินข้าวบ้านนู้นบ้านนี้มั่ง เพราะว่ามันอยู่คนละที่ญาติพี่น้อง แล้วก็ทำงานอยู่คนละที่กันด้วย ก็มีเวลาหยุดก็ไปเที่ยว ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น วันนี้เป็นวันที่อากาศร้อน ร้อนมากเลยอะ ทำงานก็ต้องรีบทำให้เสร็จ แล้วก็กลับบ้าน เพราะว่าเขาจะให้ทำต่อก็ไม่รู้ ถามว่าทำงานที่นี่หนักไหมทำงานสวนก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ ก็มีหนักบ้างเบาบ้าง ทำงานที่ไหนก็หนักเบาเท่ากันนะครับ ตอนนี้สายๆอากาศเริ่มร้อนแล้วครับ สายๆมา จะร้อนหน่อย เพราะทำงานในเฮาส์ มี ผ้าใบคลุมทั้งหมดเลย แล้วก็มีหลังคาเปิดรับลมนิดหน่อย อากาศก็จะ ร้อน ร้อนอบอ้าวกว่าข้างนอก มันจะร้อนกว่าข้างนอกประมาณสักห้าองศา แต่วันนี้ สามสิบเจ็ด ประมาณสักสี่สิบ หน่อยๆ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ประมาณนี้ หรือว่าสี่สิบ จะร้อนกว่าข้างนอก นี้ทำงาน วันแรกของสัปดาห์ งานไปเรื่อยๆ แต่สิ้นปีนี้ก็ได้กลับไปพักละ เพราะผมมาอยู่นี่ ครบสองปีแล้ว สองปีกลับไปพักครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทำงานสองปี กลับบ้าน ครั้งหนึ่ง แต่ปีนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับยังไง ติดปัญหาเรื่องโรคอยู่ จะเดินทางกลับยังไงก็ไม่รู้ กลับไปกักตัวอีก เพราะ ถ้ากลับไปกักตัว สิบสี่ วัน ก็นานอยู่ เพราะมีเวลาบาง บางส่วนให้กลับบ้านแค่ สอง เดือน หรือว่าเดือนหนึ่ง แต่ของผมกลับบ้านไปพักทีหนึ่ง สาม เดือน มันมีเวลานานอยู่ โดนกักตัว ถ้ากลับไปโดนกักตัว ประมาณ ครึ่งเดือนนี่ ไม่คุ้มกับเวลาที่ เสียไปกลับไปพัก แต่ต้องรอดูว่าเขาจะให้ กลับหรือเปล่า เพราะว่ามันติดปัญหาเรื่องโรค ถ้าไม่ได้กลับก็ทำงานไม่กี่ชั่วโมง ก็กลับกลับบ้านกลับไปพัก อาจจะทำงานชั่วโมงงานอาจจะน้อยลง เพราะ งานไม่ค่อยมีช่วงหน้าหนาว เพราะว่าทำการรื้อสวน เพราะว่าอีกหน่อยประมาณสัก เดือนกว่าๆก็ทำการรื้อแล้วก็ทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วก็เริ่มปลูกใหม่ในต้นปี ประมาณเดือนมกราก็เริ่มปลูกใหม่แล้ว ก็จะได้เก็บประมาณ ประมาณสักสองเดือน ก็จะได้เก็บแล้วพริกไอไอ ไอพริกเนี่ยประมาณสักสองเดือนก็ได้เก็บ ก็จะโตโตเร็วหน่อย ถ้าเป็นแตง ถ้าเป็นแตงนี่ปลูกประมาณสัก สองอาทิตย์ ก็สามารถเก็บได้แล้ว โตเร็วแตงโตเร็วอายุสั้น แต่ในส่วนของพริกนี่ปลูกปีละครั้ง ปีละครั้ง จะมีเวลาเก็บของมันนานอยู่ ทำงานไปคุยกันไปครับ ตอนนี้ก็คุยคนเดียวอยู่ เดี๋ยว โอกาสหน้าจะมาทำ คิว แอนด์ เอ ให้กับสำหรับคนที่มีคำถามมาเยอะเลย ที่ผมยังไม่ได้ตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะเลย เกี่ยวกับการมาทำงานที่นี่ นะครับ แล้วก็รายได้ที่ได้ เดี๋ยวจะตอบคำถามให้นะครับ เยอะเลย ใน บางคำถาม อาจจะไม่สามารถตอบให้ได้ อาจจะเอาแค่ ผิวเผินให้ จะไม่ให้ตอบให้ได้ทั้งหมด เก็บพริกแถวหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันนะ มันสองฟาก มาสองฟากกว่าจะเต็มถังเนี่ย ถังที่ใส่ บางทีก็ ช่วงที่มันพริกมันสุกพร้อมกันเยอะๆ มันก็จะแถวหนึ่ง แถวหนึ่งเนี่ย ซีกหนึ่งอ่ะ ก็จะประมาณ ถังหนึ่งอ่ะ ตอนที่มันเยอะๆ ทำงานไปเก็บไปตัดลูกเสียทิ้ง ลูกเน่าทิ้งด้วย ครับ ไปในตัว อืม จะเป็นหวัดแล้วเนี่ย อากาศเริ่มเย็นแล้ว โอ โอเค เอาไว้เจอกันกับผมรอบหน้าทำงานกับวันนี้แหละครับ วันทำงาน เดี๋ยว พามาทำงาน จะพามาทำงาน เราทำงานทุกวัน <laughs> ผมก็ทำงานจันทร์ถึง เสาร์วันเสาร์อาจจะมีเก็บ เก็บแตงเสร็จทำความสะอาดกลับบ้าน แต่วันธรรมดาก็ทำงานนานหน่อยวันละสิบชั่วโมง วันเสาร์ก็ประมาณสักสี่ชั่วโมง โอเคเอาไว้เจอกัน ในครั้งหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะทำ วิดีโอตอบคำถามให้กับสำหรับคนที่ถามเข้ามาเยอะนะครับว่า มาทำงานที่แคนาดานี่ต้องทำยังไงมั่ง ไปเดินเรื่องที่ไหนมั่งนะครับกับคำถามนี้ ที่ถามมาเยอะ แล้วก็มีคนที่อยากจะมาทำงานที่นี่ด้วย เดี๋ยวจะให้ทำ วิดีโอตอบคำถามให้ ในคลิปหน้านะครับ โอเค เอาไว้เจอกันรอบหน้าครับ สวัสดีครับ